บทที่สาม การวัดการกระจาย สาระการเรียนรู้ หนึ่ง การวัดการกระจายสัมบูรณ์ และ สอง การวัดการกระจายสัมพัทธ์ การวัดแนวโน้มเข้าสู่ศูนย์กลางของข้อมูลเพียงอย่างเดียว ทำให้ทราบลักษณะของข้อมูล จึงมีการวัดการกระจายของข้อมูลจากค่ากลางควบคู่ไปด้วย จะทำให้เห็นลักษณะของข้อมูลชัดเจนยิ่งขึ้น การวัดการกระจายของข้อมูล เป็นการพิจารณาลักษณะของข้อมูล ว่ามีการกระจายหรือแตกต่างจากค่ากลางของข้อมูลมากน้อยเพียงใด โดยทั่วไป การวัดการกระจายของข้อมูลมีสองแบบดังนี้ หนึ่ง การวัดการกระจายสัมบูรณ์ และ สอง การวัดการกระจายสัมพัทธ์ หนึ่ง การวัดการกระจายสัมบูรณ์ การวัดการกระจายสัมบูรณ์ เป็นการวัดการกระจายของข้อมูลเพียงชุดเดียว เมื่อต้องการทราบว่าข้อมูลชุดนั้นมีการกระจายมากน้อยเพียงใด สามารถทำได้สี่วิธี คือ หนึ่ง พิสัย สอง ส่วนเบี่ยงเบนควอไทล์ สาม ส่วนเบี่ยงเบนเฉลี่ย และ สี่ ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน หนึ่ง พิสัย คือค่าที่ใช้วัดการกระจายของข้อมูลที่ได้จากผลต่างระหว่างข้อมูลที่มีค่าสูงสุดกับข้อมูลที่มีค่าต่ำสุด ข้อที่หนึ่ง การหาค่าพิสัยของข้อมูลที่ไม่ได้แจกแจงความถี่ และ สอง การหาพิสัยของข้อมูลที่แจกแจงความถี่ สอง ส่วนเบี่ยงเบนควอไทล์ คือ ค่าที่ใช้วัดการกระจายข้อมูลที่ได้จากครึ่งหนึ่งของผลต่างของควอไทล์ที่สามกับควอไทล์ที่หนึ่ง ใช้สัญลักษณ์ คิว จุด ดี แทนส่วนเบี่ยงเบนควอไทล์ ถ้าส่วนเบี่ยงเบนควอไทล์มีค่ามาก แสดงว่ามีการกระจายมาก ถ้าส่วนเบี่ยงเบนควอไทล์มีค่าน้อย แสดงว่ามีการกระจายน้อย มีสูตรในการคำนวณดังนี้ ข้อหนึ่ง การหาส่วนเบี่ยงเบนควอไทล์ของข้อมูลที่ไม่ได้แจกแจงความถี่ และข้อ สอง การหาส่วนเบี่ยงเบนควอไทล์ของข้อมูลที่แจกแจงความถี่ สาม ส่วนเบี่ยงเบนเฉลี่ย คือค่าที่ใช้วัดการกระจายของข้อมูลรอบๆค่าเฉลี่ย โดยการหาค่าเฉลี่ยของผลรวมของผลต่างระหว่างคะแนนแต่ละตัวกับค่าเฉลี่ย ใช้สัญลักษณ์ เอ็ม จุด ดี แทนส่วนเบี่ยงเบนเฉลี่ย ถ้าส่วนเบี่ยงเบนเฉลี่ยมีค่ามาก แสดงว่ามีการกระจายมาก ถ้าส่วนเบี่ยงเบนเฉลี่ยมีค่าน้อย แสดงว่ามีการกระจายน้อย ข้อ หนึ่ง การหาส่วนเบี่ยงเบนเฉลี่ยของข้อมูลที่ไม่ได้แจกแจงความถี่ สี่ ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน เป็นค่าที่ใช้วัดการกระจายของข้อมูล เพื่อศึกษาดูว่าข้อมูลมีการกระจายห่างออกจากค่าเฉลี่ยเลขคณิตมากน้อยเพียงใด เป็นวิธีการทางสถิติที่ดี และนิยมใช้มากที่สุด ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานที่มีค่ามาก แสดงว่าข้อมูลมีค่าแตกต่างจากค่าเฉลี่ยมาก นั่นคือ ข้อมูลแต่ละตัวมีการกระจายห่างกันมาก ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานที่มีค่าน้อย แสดงว่าข้อมูลมีค่าแตกต่างจากค่าเฉลี่ยน้อย ข้อ หนึ่ง ข้อมูลที่ไม่ได้แจกแจงความถี่ และข้อ สอง ข้อมูลที่แจกแจงความถี่ ข้อสังเกตเกี่ยวกับการใช้ค่าวัดการกระจาย หนึ่ง พิสัย หนึ่ง การวัดการกระจายสมบูรณ์โดยใช้พิสัย เหมาะสำหรับวัดการกระจายอย่างคร่าวๆ เมื่อต้องการทราบค่าการกระจายอย่างรวดเร็ว เพราะใช้เวลาน้อยในการคำนวณ และใช้คะแนนเพียงสองค่าเท่านั้น สอง ถ้าค่าของข้อมูลบางตัวมีค่ามากหรือน้อยผิดปกติจากค่าของข้อมูลอื่นๆ จะทำให้ค่าพิสัยที่คำนวณได้มีค่าสูงกว่าที่ควรจะเป็นมาก และ สาม ถ้าข้อมูลที่แจกแจงความถี่เป็นอันตภาคชั้นเปิดจะไม่สามารถหาค่าพิสัยได้ สอง ส่วนเบี่ยงเบนควอไทล์ หนึ่ง ส่วนเบี่ยงเบนควอไทล์เป็นการวัดการกระจายที่ดีกว่าการวัดด้วยค่าพิสัย แต่ก็ยังใช้เพียงบางค่า ไม่ได้ใช้ข้อมูลทุกค่าในการคำนวณ สอง ส่วนเบี่ยงเบนควอไทล์เหมาะสำหรับใช้วัดการกระจาย กรณีมีคะแนนบางค่าสูงหรือต่ำกว่าคะแนนตัวอื่นๆในชุดมาก และ สาม ส่วนเบี่ยงเบนควอไทล์เหมาะสำหรับใช้ควบคู่กับการวัดแนวโน้มเข้าสู่ส่วนกลางด้วยค่ามัธยฐาน สาม ส่วนเบี่ยงเบนเฉลี่ย หนึ่ง ส่วนเบี่ยงเบนเฉลี่ย เป็นการวัดการกระจายที่ละเอียดกว่าการวัดด้วยค่าพิสัยและส่วนเบี่ยงเบนควอไทล์ เพราะได้ใช้คะแนนทุกๆตัวในการคำนวณ สอง การคำนวณค่าส่วนเบี่ยงเบนเฉลี่ยไม่ได้คำนึงถึงเครื่องหมายของผลต่างระหว่างคะแนนแต่ละตัวกับค่าเฉลี่ยจึงไม่เป็นที่นิยมใช้ และ สี่ ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน หนึ่ง การวัดการกระจายสัมบูรณ์โดยใช้ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเป็นวิธีที่ดีที่สุด เพราะต้องใช้ข้อมูลทุกค่ามาคำนวณ และนิยมใช้มากที่สุดในการนำไปใช้ในสถิติขั้นสูง และ สอง ค่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเป็นค่าการกระจายที่มีหน่วยเช่นเดียวกับหน่วยของข้อมูลที่เก็บรวบรวมมา ส่วนค่าความแปรปรวนซึ่งมีค่าเป็นกำลังสองของส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน เป็นค่าการกระจายที่มีหน่วยเป็นกำลังสองของหน่วยของข้อมูลที่เก็บรวบรวมมา สอง การวัดการกระจายสัมพัทธ์ เป็นการวัดการกระจายของข้อมูลตั้งแต่สองชุดขึ้นไป โดยใช้อัตราส่วนของค่าที่ได้จากการวัดการกระจายสัมบูรณ์กับค่ากลางของข้อมูลชุดนั้น สามารถนำไปใช้เปรียบเทียบการกระจายของข้อมูลแต่ละกลุ่มว่ากลุ่มใดมีการกระจายมากน้อยกว่ากัน มักจะคำนวณออกมาในรูปร้อยละ เรียกว่า สัมประสิทธิ์ของการกระจาย แบ่งออกเป็นสี่วิธี คือ หนึ่ง สัมประสิทธิ์ของพิสัย สอง สัมประสิทธิ์ของส่วนเบี่ยงเบนควอไทล์ สาม สัมประสิทธิ์ของส่วนเบี่ยงเบนเฉลี่ย และ สี่ สัมประสิทธิ์การแปรผัน สรุป การวัดการกระจายของข้อมูล เป็นการศึกษาลักษณะของข้อมูล ว่ามีการกระจายหรือแตกต่างจากค่ากลางของข้อมูลมากน้อยเพียงใด มีสองแบบ คือ การวัดการกระจายสัมบูรณ์ และการวัดการกระจายสัมพัทธ์ การวัดการกระจายสัมบูรณ์ เป็นการวัดการกระจายของข้อมูลเพียงชุดเดียว สามารถทำได้สี่วิธี คือ หนึ่ง พิสัย สอง ส่วนเบี่ยงเบนควอไทล์ สาม ส่วนเบี่ยงเบนเฉลี่ย และ สี่ ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน การวัดการกระจายสัมพัทธ์ เป็นการวัดการกระจายของข้อมูล โดยใช้อัตราส่วนของค่าที่ได้จากการวัดการกระจายสัมบูรณ์ กับค่ากลางของข้อมูล สามารถทำได้สี่วิธีคือ หนึ่ง สัมประสิทธิ์ของพิสัย สอง สัมประสิทธิ์ของส่วนเบี่ยงเบนควอไทล์ สาม สัมประสิทธิ์ของส่วนเบี่ยงเบนเฉลี่ย และ สี่ สัมประสิทธิ์การแปรผัน